ครับทางผู้แทนที่รับมอบอำนาจจากทางบริษัท Korea Water Resources Corporation จะย่อต่อไปว่า ITD นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวเจรจา ซึ่งผมจะนำชี้แจงให้ทั้งสองบริษัทฟังพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวสำรองในการเจรจาในโมดูลเดียวกันด้วย ถ้าเสร็จ มัน 7% 1 7 เย็นพอไหวกันก็อยู่ถ้า
เพราะว่ามันมีผลกระทบในวงกว้าง ถ้าเกิดข้อมูลไม่ครบถ้วน ทางเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลทั้งหมด แล้วก็จะมีเหตุผลว่าทำไมราคาเราถึงเป็นอย่างนี้ เรามีเทคนิคอะไร เรามีเทคโนโลยีอะไร เพราะโครงการนี้เป็นโครงการพิเศษ สิ่งหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นโครงการ Floodway สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยคือว่าเราไม่สามารถใช้ พวกอุปกรณ์การก่อสร้างที่มีในเมืองไทย เพราะว่าถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ก่อสร้างที่เป็นมาตรฐานไทยที่เรามีอยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าการก่อสร้างมันไม่ทันเวลา เราก็มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องนำเข้าเครื่องจักรบางตัว เพื่อให้การก่อสร้างให้เสร็จทันตามกำหนดเวลา ก็ทางคณะกรรมการก็น่าจะต่อรองราคาหรือให้เราทำงานเพิ่มเติม
เราก็พร้อม
ก็ต้องดูครับ ต้องดูว่าในงานที่เพิ่มเติมเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราเสนอไปหรือเปล่า เรียนว่า ในส่วนโครงการที่เราเป็นอันดับ2อยู่นะฮะ อย่างที่เรียนไปก่อนหน้าเราพร้อมที่ทำทุกโครงการอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมก็เชื่อว่าในส่วนที่บริษัทที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็คงต้องการงานในส่วนนั้นอยู่แล้ว คือก็คงพยายามทำให้ดีที่สุดนะแต่หลุดมาถึงเราไหม ผมว่าต้องรอดูในช่วงบ่ายมากกว่า ครับ
ตรงนี้